คลิปนี้เราจะมากด Geoguessr แบบขำๆ ดูเพลินๆ ไปดูกัน เราจะไม่คิดอะไรมากนะ ทุกคน เพลินๆไปเลยเพลินๆ อันนี้เปรูเนาะ ชึบโอเค สวย ต่อไปอันนี้เป็นเกาะเนาะ ใช่เกาะนี้ปะอ้าวไม่ใช่เกาะข้างล่าง อันนี้เป็นลิทัวเนียเหรอ เรากดแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ กดแบบขำๆ ลิทัวเนีย อะไรอย่างนี้ปะเออ ใช่จริงด้วย นี่มอลท่าใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่มอลท่านะทุกคน อันนี้เกาหลีใต้ อันนี้เป็น โคลอมเบีย โอเค สวย นี่กดขำๆได้ 21,000 เนี่ย นี่แมปคอมูนะ ต่อไปอันนี้น่าจะเช็คสโลวาเกีย ใช่ปะวะ ไม่ใช่ โซนบอลติกนี่ อ้าว ใช่ โอเค ประเทศที่สองน่าจะบราซิลปะ โอ้ สวย ประเทศที่สามน่าจะเซาท์แอฟ โอเค ประเทศที่สี่น่าจะโซนรัสเซีย ไม่ใช่ ทะเบียนมีขอบสีฟ้าด้วย รอรูปโหลดกัน นี่บัลแกเรีย จากไอ้ป้ายเนาะ โอเค ประเทศที่ห้า somewhere in US Alberta Highway somehow แคนาดาเปล่า แคนาดาเนาะ เราจะเพลิน อันนี้ไทยเนาะ โอเค นี่ไนจีเรียเนาะ นั่นแหละ ถนนนั้น อันนี้น่าจะเป็น เดินไปดูก่อน เบอร์มิวดาปะ โอ้ เป็นของอเมริกานะเนี่ย แต่นี่ไม่น่าใช่เกาะของอเมริกา เอ้ย อเมริกาเนาะ แคลิฟอร์เนีย โอ้ ฮาวายเว้ย ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเป็นเกาะ อันนี้โปแลนด์ นั่นแหละ อันนี้ดูจากป้ายน่าจะเป็นฝรั่งเศสนะ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก 18,000 ไปต่อ อันนี้โฟบาร์เว้ย ของไอ้นี่ปะ ของไอ้ประเทศอะไรวะ เกาะกือราเซาใช่ไหม โอ้ ใช่ เคยมาดูอยู่ อันนี้ somewhere in US ว่ะ โอเค นิวยอร์กด้วย รัสเซีย สักที่หนึ่ง โอ้ แถวมอสโกเนาะ อันนี้น่าจะอะไรอ่ะ อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะ น่าจะฝรั่งเศส สเปนเว้ย โอเค อันนี้ไต้หวันไหม น่าจะไต้หวันนะ ไม่น่าใช่ญี่ปุ่น โอเค 17,000เจอ เจอเจอเจอมิชิแกน อันนี้อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นไทย นี่ไม่ใช่ไทย A05 หรอ ไม่เป็นอินโดไหม อินโดหรือศรีลังกาทุกคนว่าศรีลังกาเปล่า โอ้ อันนี้คือสวีเดนเนาะ เป็นอันนี้ road suffix ของสวีเดน ส่วนอันนี้เป็นกัวเตมาลาเนาะ เป็น four bar ของกัวเตมาลา นั่นแหละ ตรงนี้จะเป็น somewhere in US อีกแล้วนะ คลิกขวาๆไว้ก่อน Connecticut โอเค 21,000 ไปไป อย่าบอกนะจะเป็นประเทศไทยอีกแล้ว ไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะเป็นบราซิล หรือไม่ก็ชิลี กดไปก่อน โอเค บราซิล อันนี้จะให้ feel เหมือนเกาะอีกแล้วนะ อ๋อ Virgin Island เนาะ เจิบเจิบเจิบอ่ะ ไปไป นั่นแหละฮะ อันนี้โปแลนด์เนาะ อันนี้จะเหมือนทำไมป้ายเป็นแบบนี้นะ ขับเลนซ้าย ทะเบียนสีเหลือง ตรงนั้นทะเบียนสีขาวก็คงเป็นตัวฝรั่งเศสไหม ธงอะไรก็ไม่รู้นะ ธงแถวนี้แหละ เดนเว้ย เดนมาร์กมันจะเรียบๆหน่อย อันนี้ก็คงจะเป็นโซนเหนือสักตรงหนึ่งนะ อันนี้เราจะไม่รู้อะไรเลย นอกจากว่าอยู่แถวนี้ กดอยู่แคนาดาฮาเลย ฟินแลนด์ นี่ olive อีกแล้ว น่าจะเป็นกรีซป่ะ เป็นกรีซเนาะ ต่อไป คงจะเป็นที่ที่หนึ่งในยุโรป เอ๊ะ ใช่ป่าวะ จริงๆน่าจะคล้ายๆสกอตแลนด์ด้วย โอ้ สกอตแลนด์จริงนะ แห้งอีกแล้วเหรอ เห็นอะไรบ้าง ในโซนยุโรปนี้อีกแล้ว อะไรอ่ะ ฮังเนาะ นี่เขียนว่าอะไร น่าจะเป็น somewhere in ไต้หวันไหม โอเค มีภาษา อันนี้เนาะ โอเค นี่คงจะเป็น ดูตรงนี้สิ เอ๊ะ จะเป็นอินโดเหรอ อินโดหรือมาเลเนี่ย น่าจะมาเลนะ อินโดเว้ย แต่อยู่เกาะนั้น เราจะเล่นแบบชิลไปเรื่อยๆเนาะ นี่ตุรกี โอเค อันนี้ เราเห็นอะไรบ้าง คงจะเป็นแถวๆนี้เนาะ โอเค ใช่ อันนี้ก็คงจะเป็น ทำไมเป็นแบบนี้วะ โอ้ เปรูเว้ย คิดว่าโบลิเวียซะอีกประเทศข้างกัน อันนี้คงจะรัสเซีย รัสเซียไหม ขอไปดูแบบใกล้ๆเคียงดิ อาจจะไม่ใช่รัสเซีย น่าจะเป็นยูเครนด้วย โอ้ ถูกต้อง อันนี้มอลท่าเหรอ พวงมาลัยอยู่ฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งขวาเนาะ ก็ไม่น่าจะมีประเทศอื่นที่หน้าตาแบบนี้แล้วพวงมาลัยอยู่ฝั่งขวา คงจะเป็นมอลตา โอเค ถูกต้อง Play again อันนี้คงจะเป็นไต้หวัน again ไหม ไต้หวันเนาะ โอเค อันนี้คงจะเป็นไอซ์แลนด์นะ อันนี้คงจะเป็นไทยแลนด์นะ นั่นแหละฮะ อันนี้ก็ เอ๋ แปลกๆแฮะ ตรงนี้แปลกมาก ไม่รู้ อันนี้เดามั่ว อัลเบเนีย โคลัมเบีย โอเค 21,000 ญี่ปุ่นเนาะ เกาะข้างบน โอ้ย แม่งบนขนาดนั้นเลยเหรอวะ นี่คงจะเป็นตัวเคนยาเนาะ ตรงนี้เหรอ เวทเหรอ น่าจะเป็นแถวตัวเดนมาร์กเนาะ อันนี้คงจะเป็นตัวสวิตไหม แปลกอะ ไม่น่าใช่นะ อะไรวะ ออสเหรอ หรือนิวซีแลนด์เนี่ย ไม่เหมือนนิวซีแลนด์นะ ดูจากเสา แม่งเอ้ย แล้วคนไม่อยู่ด้วย โอเค ไปกดภูเขานะ แต่มันอยู่ตรงกลางพอดี ประเทศที่ 5 ใช่ไหม ใช่ ปลูกข้าวโพดเนาะ ถ้าไม่เอาอะไรเลย โซนปลูกข้าวโพดที่เยอะๆก็คือแถวนี้นะ เอากราฟขึ้นมาก็ได้ ถ้ากราฟขึ้นมาก็คือปลูกข้าวโพดเยอะก็แถวนี้ โอ้ อันนี้คือดูจากข้าวโพดอย่างเดียวนะ ชื่อ ออโต้ จะบอกนะซ้ำเม็กซิโกอ่ะ จริงด้วย เดี๋ยวเซเนกัลเหรอ แปลกว่าไม่เคยเห็นเลย อยู่ล่างเนาะ ดูแต่ข้างบน ไอ้นี่ โอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวฝรั่งเศสเนาะ มีทะเบียน2อัน แต่ว่าไม่ใช่ฝรั่งเศส มันคือ รียูเนียนของฝรั่งเศส ไอ้เนี่ย ไอ้เกาะเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวไปกดฝรั่งเศสอีก จะแปลก นี่ออสเนาะ หรือนิว ออสไหม ดาวสีอะไรอะ ดาวสีขาวเนาะ ดาวสีขาวก็ไปออสไป ซื้อ อยู่ควีนส์แลนด์ เอาว่าราวนี้คือราวสุดท้ายแล้วกันเนาะ สำหรับการเล่นเพลินๆในรอบนี้ นี่คงจะเป็นโซนพวก ไม่เป็นโซนออสเตรียเนาะ ใช่ป่าวะ สโลวีเนียอีกแล้ว เนี่ยผิดตรงนี้อีกแล้ว อันต่อไป นี่คงจะเป็นอินโดไหม ไอ้ฟิเนาะ ฟิหรือศรีลังกาเนี่ย รู้จักภาษากัน น่าจะฟิลิปปินส์เนาะ โอ้ ถูกต้อง อันต่อไปคงจะเป็นอาร์เจนอีกแล้วนะ โอ้ โอเค อันต่อไปลิทัวเนียเปล่า เฮ้ย ถ้าไม่ใช่ลิทัวเนียจะเป็นอะไรเนี่ย เป็นรัสเซียเนาะ ภาษาก็ไซคลิกมาแล้ว ดีนะไม่กดลิทัวเนียนี่กดมั่วนะ อีกแล้วหรือเปล่า รัสเซียอีกแล้วเหรอ โอเค นั่นแหละฮะ ตาสุดท้ายของคลิปนี้เนาะ ก็ถ้าทุกคนเพลินก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นั่นแหละ อย่างที่บอกไป ก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาได้ หรือถามอะไรก็สามารถถามมาได้เช่นเดียวกัน ก็จะตอบเนาะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูกด Subscribe รอคลิปหน้าดูได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี บ๊ายบาย ทุกคน